เอาพี่น้อง ซอยหน่อไม้ สิหมกหน่อไม้ก่อน ยายเพ็ญสิหมกหน่อไม้เด้อมื้อนี้ กำลังซอยหน่อไม้ สิหมกหน่อไม้ใส่ปลาปึง โอ้ บ่ได้เอาปลาปึงมาให้พี่น้องเบิ่งนะ เดี๋ยว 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 หมกหน่อไม้ใส่ปลาปึงเด้มื้อนี้ ยายเพ็ญสิเฮ็ดกับข้าว เฮ็ดหมกหน่อไม้ใส่ปลาปึง <coughs> ซอยหน่อไม้พี่น้อง ซอยหน่อไม้ ซอยแล้วก็สิเอาไปหมก โอ้ย <coughs> เตรียมสิหมกหน่อไม้ ตำยานางก่อนพี่น้อง แหลกบ่น้อ เอา โอ้ย คือสิบ่แหลกแท้ ตำน้ำย่าง <laughs> ตำยานางสิหมกหน่อไม้ แหลกบ่น้อข่อย โอ้ย เอา คือผงเหี่ยสะ เหี่ยสะจั่งซี้ล่ะ โอ้ย คือแท้น้อบัดนี้ เมื่อยนำตำยานางนี่ล่ะ เนาะพี่น้อง เอา <laughs> เหี่ยสะ เหี่ยสะ เอา บ่ได้เหี่ยใส่ขี้ดินดอก เหี่ยใส่ปูน เอาเบิ่ง แหลกบ่ จั่งใดก็แหลกเนาะพี่น้องเนาะ แหลกแน่นอน จ้าง โอ้ย เฮ็ดหมกหน่อไม้ มีผงชูรสใส่หลายแซ่บหลายเนาะพี่น้อง <laughs> เออ ใส่หน่อยแซ่บหน่อย <laughs> ใส่ไปหลายๆ ก่อนข่อย
โอ้ย โอ้ย ตายเลยนะ
<laughs> ยายว่า โอ้ย โอ้ย ตายเด้อ ว่าซั่น
ตักสามเทื่อบ่
มันบ่ตายดอก กินผงชูรส
ตักสามเทื่อบ่
โอ้ย สามเทื่อก็บ่เป็นหยังดอก ช้อนน้อยๆ หนึ่ง บ่ได้เอาเต็ม ปรุง ปรุงหมกหน่อไม้ หมกหน่อไม้ใส่ปลาปึงเด้อมื้อนี้เด้อ ตาแซ่บ แซ่บ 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 ยายเพ็ญเฮ็ด
หน่อยโพดหน่อไม้
เนี่ย ยายว่าหน่อไม้น้อย ว่าซั่น
บ่แม่นใส่ปลาหลายโพด
พี่ปลาข่อย สิใส่ปลาปึงข่อยพี่
โอ้ย หลายเลยนะ
เออ มันหลายก็บ่ต้องใส่เบิดก็ได้ยาย
หน่อไม้เต็มโคกยังไข่เว้ย
เนี่ยไปหามาอีก <laughs> บ่เฮ็ดแล้วก็ว่าหน่อย พี่น้องเบิ่งแหน่ ยายข่อยว่าหน่อยแหม ข่อยว่ามันบ่หน่อยเด้เฮ็ด สองคนหนึ่ง
ยานางหน่อยก็บ่
ยานางบ่ทันได้ใส่อยู่
บ่
เออ เดี๋ยวปรุงก่อน
ยานบ่ใส่คือกันอันนั้น
มาเห็นเองเนี่ยนะ
หมกหน่อไม้เนี่ย ยายก็ว่าหมกหน่อไม้บ่ใส่
บัดนี้เฮาเฮ็ดอีหยังก็มีแต่มาตีเฮาอย่างเดียว <laughs> ยายข่อยเอ้ย ว่างงานบ่ยาย ดังไฟบ่ <laughs> ดังไฟเฮานึ่งนี่ก็ได้ เฮานึ่งเตา ดังไฟแน่เจ้า
อันนี้
ฮะ
ทานบ่แม่นสิเบิดซะบ่
เออ เบิดเขาก็สิเอามาให้ตัวผู้เขาเผา
โอ้ย
มีคนเผาให้อยู่บ่แม่นบ่
ไปละเผา ว่าเนาะ สิต้องเอาหน้าไปลงน้ำ
ผู้ใด
กูนี่ล่ะ เอาอันนี้ไปใหม่ บ่ทันได้ถึงซ้ำ ซูนค่อยๆ หนึ่งแล้วมันเอาไปยาก
ใส่ปลาปึงลงก่อนพี่น้อง หมกหน่อไม้ใส่ปลาปึงเด้อมื้อนี้เด้อ บ่ได้เฮ็ดขายดอก เฮ็ดกิน
มาเด้อ
<laughs> ข่อยบ่ได้เฮ็ดขายดอก ข่อยเฮ็ดกิน ฝีมือข่อยบ่พอสิได้เฮ็ดขายดอก คือย้านบ่มีผู้ใดซื้อ โอ้ย เป็นตาแซ่บแฮงเด้อบาดนี้พี่น้อง
ขายหมกละ 20 พู้นแหล้วก็ปลูก
แซ่บแฮง แซ่บแฮงเด้อบาดนี้ เอา
ขายหมก
อ่ะ พอละล่ะ ตำด้นหลายมันสิ
ก็ตำอันหมกไก่ใส่ ที่เขายังขาย 10
เออ เขาเจ้าขายได้เนาะ ก็ซ่างเขาติล่ะ
เจ้าของขาย 20 แล้วปลาปึง
ยายลาวว่าให้ข่อยขาย 20 พู้น ตาแซ่บเนาะ เดี๋ยวสิหมกได้บาดนี้ ใส่ล่ะ หมกจั่งใดล่ะยาย เจ้าสิมาหมกบ่ อ่ะ มา มา มา
สิไปนั่งข้างนอก
เออ นั่งหั่นละ นั่งไสก็ได้เบิดนั่นล่ะ เออ มาเฮ็ดซอยกัน มาอยู่ในส่วนรวมเนี่ยเจ้านี่ เอาใส่ซึ่งข่อยผู้นี้
เอามาตั้งหม้อเลย ซึ่งมันสิย่อย
บ่ บ่ย่อยดอก แป๊บนึง เอาจับ จับ จับ จับ
ย่อยแล้วเนาะ อันหมก
ใบตองคือยับมาใหญ่เลยเนาะ พอกระเทินกะซัง
เฮ็ดน้อยเฮ็ดน้อย เฮ็ดให้หุ่มแน่ จั่งบ่หัว
เออ เอาตัวใหญ่ใส่กับตัวน้อยนะ
โอ้ย เจ้าก็บ่ทันเอามาบ่
บ่
ถ้ามันเตรียมมาสอด ไปเอาก็น่ารัก
ไปเอาสิล่ะ
เอาตัวนี้มาสอดก่อน ตัวใหญ่ๆ เอาไว้ข้างนอก
โอ้ย หมกก็บ่เป็นดอกบาดนี้ เขาหมกจั่งใดล่ะพี่น้อง <laughs> ข่อยก็บอกกี่ลายแท้ <laughs> โอ้ย เอาใหม่ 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 ตายกูตาย <laughs> บ่ได้เรียนคหกรรมมา <coughs> ว่ามันใหญ่โพดเนาะยายเนาะ ใบตอง เอาน้อยๆ โอ้ย เฮ็ดจั่งใดล่ะพี่น้อง ข่อยคือหมกหน่อไม้ก็บ่เป็น เอา ส่ำนี้ก็งามแล้วล่ะ <laughs> ยายเพ็ญหมกหน่อไม้ก็บ่เป็น
เอา
หมกบ่งามก็ซ่างเถาะ มันแซ่บ หมกใส่ปลาปึงอย่างดี มันต้องแซ่บ เอาใบตองสั้นๆ ก็ได้ เฮาบ่ต้องเอาใหญ่แฮง บ่ต้องเฮ็ดหมกใหญ่แฮงดอก มันสิบ่ได้หลายหมก เฮ็ดหมกน้อยๆ เจ้าแฮ่งย้านมันได้น้อยหมกอยู่ ยายลาวย้านลาวได้น้อยหมก ข่อยกำลังสิหมกแล้ว ลาวนับล่ะ <coughs> ลาวว่าสิเอาไปหันมานี่ เอาไว้พี้ก็ได้ดอก อุ้ย ใหญ่โพดดอก ถ้าหมกส่ำนี่ก็สิหมกละ 20 คือยายว่า
เนาะ ปลาปึงไผสิไปเขาหมกอันโครงไก่มันแฮงจะบ่แซ่บตัว
บ่ โอ้ ปลาปึงนี่แซ่บบ่แม่
เขาขายสิ ปลาปึงมันก็แพง
เออ ใส่หลายๆ โลด เฮ็ดกินเจ้าของนั่น เฮ็ดแซ่บๆ โอ้ย หน่อไม้น้อยๆ ปลาหลายๆ
มันใส่
สองอยู่ค่ะ
คือว่าสองกระตุกก่อน สุกอยู่
สุก หน่อไม้นั่นสุกแล้ว เหลือแต่ปลา เดี๋ยวสิตักให้ดอก งามบ่ ใหญ่แฮง 20 บาทเขาสิตีข่อยก่อน
ใหญ่โพด มันสิบ่คู่กัน
ยายว่าย้านบ่คู่ลูกว่าซั่น ยายลูกหลายหลายแหม ให้ผู้หนึ่งก็ยังผู้หนึ่ง เอ้า พอละยาย คันว่าบ่ย้านใหญ่ จะไปต้องหน้าบักหลายหนึ่ง หน่อไม้บ่อึดเนาะ แต่ว่าเฮ็ดหน่อยๆ บัดยามเฮ็ดแล้วก็ว่าบ่พอ
เนื้อมันเอามา
จักอีหยังดอก ใส่ปลาอีกก่อนข่อย กินผู้ละหมกไปเลย มันจั่งค่อย บ่ต้องให้หลายหมก ให้ผู้ละหมกพอ กำลังหันหมกเด้อ ถ้าหมกงามสิหมกไปขายตลาดเด้อนี่เด้อ เดี๋ยวลองทดสอบ ทดสอบ ทดสอบฝีมือก่อน
โอ้ย มันบ่งามเขาก็เอามีดตัดตัดออกตัวเนาะ
ยายว่า มันบ่งามก็เอามีดตัดตัดออกตัวเนาะ เพิ่นว่า
มันสิยาก
เออ มันบ่ยากดอก คันเฮาสิเฮ็ดหยังนะ ยากแต่บ่เฮ็ดนี่ล่ะ
เขาละแต่งเอาดีขึ้น
เอ้า
เนี่ย
ไม่
มันตัวนี้มันคือใบตองหน่อย
เอาใหม่สิล่ะคะ ใบตองบ่อึด ใบตองบ่อึด
นี่บ่ต้องบ่เอาอันนี้มันออกหมด
เฮ็ด เอ้า คือย่อยละแตกบ่นี่
นะ นะ กูว่าตัว
โอ้ย
มันไม่ต้องน้อยนี่นั่น
น้ำแตก
เอาไปตอกน้อย ไปตอกน้อย ฮะ ยังไว้ทางนอก เอาใหญ่ๆ ไว้
ใหญ่ ข่อยเฮ็ดใหญ่โพดเด้อยาย
มันสิแตกนี่
เอ้า พอบ่
พอแล้ว
อย่าเถียงกัน อย่าเถียงกัน มันสิบ่แล้ว อย่าปาก มันสิบ่แล้ว หมกหน่อไม้เนาะพี่น้อง อย่าปาก อย่าปาก ยาย อย่าปาก หมกหน่อไม้ใส่ปลาปึงสิบ่แล้วเด้นี่